ไปครับ เดี๋ยว <coughs> เราจะเดินไปข้างบนนะครับ เดินไปดูว่า โอ้โห ต้นไม้ต้นนี้ล้มแล้วนะครับ โอ้โห น่าเศร้ามากนะครับต้นนี้ ผมก็เคยมาอยู่แถวนี้นะครับ นี่ ตอนนี้ล้มแล้ว ก็เสียดายมากนะครับต้นนี้ <sighs> แต่ยังไงเราก็ต้องเดินทางต่อนะครับ <coughs> บนผาตัดนี้นะครับ ก็บรรยากาศแล้วก็เส้นทางแล้วก็ <coughs> ต้นไม้ต้นหญ้าที่อยู่รอบๆ แล้วก็ก้อนหินที่อยู่ข้างทางนะครับ ก็จะคล้ายๆกับดอยสอยมาลัยนะครับ ดอยสอยมาลัยที่อยู่จังหวัดตากนะครับ ซึ่งดูบรรยากาศแล้วก็ดูในคลิปนะครับ ก็จะคล้ายๆที่ผาตัดนะครับ เพียงแต่ว่าช่วงความยาวของเส้นทางบนยอดดอยสอยมาลัยมันจะสูง มันจะยาวกว่าบนยอดผาตัดนะครับ <coughs> บนยอดผาตัดนี้ความยาวก็น่าจะสัก 700 ถึง 800 เมตรนะครับ แต่ว่าดอยสอยมาลัยนี้น่าจะสักโลถึง 2 โลได้นะครับ แต่ว่าบรรยากาศข้างบนนี้ บรรยากาศบนยอดผาตัดนี้ก็จะมองเห็นแคมป์สน แล้วก็เขาค้อแทบจะทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนที่ดอยสอยมาลัยนั้น ก็ส่วนใหญ่ก็มองเห็นเขื่อนภูมิพลนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็เดินทางมาถึงบนยอดผาตัดแล้วนี่ หญ้าข้างบนก็เขียวนะครับนี่ เขียวขจีนะครับ หญ้าข้างบนนี้ ช่วงนี้บรรยากาศก็จะหนาวเย็นนะครับ แล้วก็เป็นช่วงฤดู อยู่ในช่วงปลายฝนต้นหนาวอยู่นะครับ หญ้าก็เลยยังเขียวๆอยู่นะครับ ยังเขียวชอุ่มอยู่นะครับ นี่หญ้า นี่นะครับ นี่รอบๆ รอบๆผาตัดนะครับ